木遁木輪木遁木人の術。ならあれはいつ開く。先方明神門。あとは封印の忍びを待つのみぞ。
BoomSteiger
ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกับผมบูมจาก channel BoomSteiger นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวการ์ดหรือแกะการ์ดแต่อย่างใดนะครับ เป็นเรื่องงามยามดีครับที่เราจะได้มารีวิวของเล่นกันบ้างนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นของเล่นได้หรือเปล่า จริงๆแล้วมันคือของเล่นหรอมันคือโมเดลหรือมันคือ
อืม ไม่เล่นอะ
figure อะแกพอรู้ปะมันเรียกว่าอะไร
ของโชว์โมเดลดิ figure มันต้องต่อปะอันนี้ก็ต้องต่อเหรอ
นั่นน่ะสิ โมเดลหรือ figure นะ ลองหาข้อมูลอ่านดูมันก็แบบอ่านแล้วก็งงๆไม่รู้มันคือ figure หรือมันคือโมเดล ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นงาน Resin นะครับ น่าจะเห็นตามชื่อคลิปแล้ว เป็นตัวที่ซื้อมาน่าจะเดือน 2 เดือนได้แล้วนะ ถ้าทุกคนติดตามช่องหรือดูคลิปหลายๆคลิปติดๆกันก็จะรู้ว่ามันอยู่มานานแล้ว ยังไม่ได้แกะมารีวิวสักทีเนาะ ตัวนี้นะครับเป็น ฮาชิรามะนะครับ จากค่าย MH Studio เจ้าเดิมนะครับ เป็นตัวที่เท่าไหร่ละ1 2 3 4 ตัวนี้เป็นตัวที่ 5 ที่รีวิว แล้วก็เป็นค่ายเดียวเลยครับ เป็น FC ค่ายนี้นะครับ เป็นสเกล1:7นะครับ ที่ผมชอบมากๆเลย เพราะมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรมากจากที่ดูก็เลย pre-order ไปเลย จริงๆตัวมาดาระที่รีวิวไปก่อนหน้านี้เป็นเหตุสุดวิสัยนะ พอดีพี่เขาส่งของมาแล้วกล่องมันบุบก็เลยต้องแกะไปก่อนจริงๆต้องเป็นตัวนี้ก่อนนะแล้วก็จริงๆมันเป็นตัวคู่กันนะ เอาแบบเอามายืนคู่กันนะ มันจะสวยมากๆเลยนะ อย่างที่คิดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องด้านในกันเลยนะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน เพิ่มเติมความรู้นิดนึงนะ จริงๆแล้วการซื้องาน Resin มา มันมีเวลาเคลมอยู่นะว่าภายในกี่วันหลังจากที่ได้รับสินค้านะ ถ้าเนี้ยสินค้าเสียหายจะต้องซ่อมเองนะ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงไปนะครับ เพราะว่าจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนี่แหละ เซนจู Hashirama นะครับถ้ารุ่นที่ 1 ของเราเนี่ยเองนะครับ อันนี้ดูมันนานมาก เห็นปะโฟมแม่งละลายคากล่องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสินค้าด้านในจะรอดปลอดภัยไหมนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค หลังจากแกะเสร็จแล้วนะครับ ก็ artwork ดูมีอะไรมากกว่าเดิมนิดนึงนะ เป็นหน้าของ Hashirama นะครับ ก็เป็นร่างสัมภเวสีคืนชีพนั่นเองนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของน่าจะตระกูลเซนจูนะตระกูลเก่าแก่ของโคโนฮะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ชื่อนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีน้ำหนักนิดนึงนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 5 โลได้มั้ง 5-6 โลนะครับราวๆนั้นนะ ไม่ได้หนักมากจนแบบถือไม่ไหวครับ โอเค ว้าวตัวนี้ก็ลักษณะเปิดออกมานะครับก็คล้ายๆกันกับมาดาระเลยนะครับเพราะเป็นเวอร์ชัน SP เหมือนกันเนาะเจอของเดิมนะครับแบบเดิมจริงๆมันคือใบเหมือนใบ Certificate นะครับแต่ว่าทางค่ายนี้ก็ขี้เกียจครับขี้เกียจทำถ้าเหมือนเดิมก็จะเป็นแค่ artwork เฉยๆ กระดาษก็แข็งขึ้นมานิดนึงนะก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันเป็นใบ certificate อะไรยังไงนะนอกจากค่ายอื่นที่เขาทำมาอย่างที่รีวิวบอกคุณตากล้องเข้าไปก็จะมีพวกกรอบอะคริลิกให้เนาะแต่นี้ไม่มีนะไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคไปลุ้นอีกทีว่าข้างในมีไหมแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ จริงๆมันน่าจะเป็นลายที่แบบเก็บตกจากต่อจากลายหน้าผาที่ทุกคนเห็นนะมีตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น7นะครับที่ออกมานะครับลายหนึ่งที่ทุกคนไม่คิดว่ามันจะว้าวขนาดนั้นนะหลังจากครบออกมา7เวอร์ชันอย่างเช่นผมนะผมชอบมากเลยแล้วแบบรู้สึกแบบมาเจอกันช้าไปเลยไม่ได้ pre-order ไปนะครับมาตามเก็บทีหลังอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผม pre-order ไปนะครับราคามันน่าจะ 6,000 นะครับราวๆนั้นถือว่าไม่ได้แพงมากนะ 6,000 แล้วก็รอของน่าจะเกินจากกำหนดนะจริงๆกำหนดมันน่าจะแบบช่วงต้นปีหรือกลางปีที่ผ่านมานะอันนี้ได้แบบช่วงแบบเกือบๆ Q3 ของปีนี้เลยนะครับก็เลยช้าไปนิดนึงนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้อันนี้ต้องชื่นชมนะครับมีรอยจับให้ด้วยนะ โอเคอันนี้นะครับก็มีแค่สัญลักษณ์ของ MH Studio เนาะเป็นกล่องเทาเป็นลายหน้าผาโอคังเงะนะครับก็ตัวกล่องโฟมตัวนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับแต่ว่าตัวที่แล้วที่เป็นมาดาระรีวิวไปเป็นกล่องเทานะครับมันเป็นเวอร์ชัน Special Edition นะครับเวอร์ชัน SP นั่นเองน่าจะใช่นะครับทุกคนผลิตค่อนข้างจำกัดนะอินดี้มากๆนะสำหรับค่ายนี้นะครับเท่าที่เห็นมีเรื่องอื่นบ้างนะแต่ว่าที่มีชื่อเสียงของเขาก็คือเรื่องนารูโตะนี่แหละครับที่ทำออกมาแล้วค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้กับมาดาระเวอร์ชัน SP จริงๆมีสเกล1:4ด้วยนะทุกคนแต่ว่า เหนื่อย แต่ว่าผลิตแค่ที่จีนเท่านั้นเป็นเหมือนแบบแค่ล็อต VIP นะตัวนี้แหละแต่เป็นเวอร์ชันที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เปลี่ยนฐานให้มันอลังการขึ้นนะก็สวยแน่นอนเนาะพอเป็นสเกลใหญ่นะครับโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแล้วก็แหงนขึ้นนะครับจับได้เบามือมากนะครับ ก็แกะคนเดียวได้สบายๆเลยครับไม่เหมือนตัวโอบาไนของคุณตากล้องที่เขารีวิวไปนะครับหนักมากก็เดี๋ยวเราแกะกันไปเลยเนาะ ปัญหาใหญ่ของการเก็บงานปั้นเลยคืออะไรรู้ไหมครับนอกจากพื้นที่จำกัดแล้วกล่องยังไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเลยครับจริงๆเราก็อยากเก็บอะเนาะพอเราซื้อมันมานะเราก็อยากเก็บกล่องมันด้วยแต่เนี่ยผมก็ไม่รู้จะเอากล่องไว้ไหนแล้วโอเคเราต้องค่อยๆนิดนึงนะ อันนี้คือ First Impression หลังจากที่เราแกะตัวงาน Resin ตัวนี้มานะครับก็ดูค่อนข้างปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเอาทีละชิ้นเลยเนาะเริ่มจากอะไรดีอะฐานเลยแล้วกันฐานมันหนักนะโอ้โหหนักมากครับทุกคนหนักที่สุดละฐาน 555 ตัวนะครับในโลกนั่นเองน่าจะเป็น worldwide ด้วยนะครับตัวนี้ 208 นะครับโอเคครับก็รู้สึกว่าจับแล้ววัสดุมันดูเหมือนก็มันดูดีกว่าตัวกันก่อนนะมันดูดีกว่าจริงๆนะมันน่าจะเป็นตัวล่าสุดที่เขาทำออกมาด้วยแหละ แล้วก็มีรอยคราบกาวเลอะนิดหน่อยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันอยู่ข้างใต้เนาะ โอเคตัวฐานนะครับตัวเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับตัวโอ้จับดูก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ texture สำหรับตัวของฮาชิรามะนะครับก็มีแบบรอยเปื้อนจะเป็นแบบ texture แบบเหมือนมัมมี่เลยสวยมากนะครับทุกคนผมว่าทำได้ดีกว่ามันดาระเยอะมากเลยทั้งที่มันดาระก็น่าจะเป็นผีเหมือนกันป่ะนะครับตัวนี้มันออกมาทีหลังนะครับก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะปรับปรุงไปเนาะเท่าที่ดูก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีรอยนิดนึงนะสำหรับตัวใส่คัมภีร์เซียนนะทุกคนแต่ก็ มันน่าจะปิด มาบังพอดีแหละ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ตัวคัมภีร์เซียนนะครับโอ้โหยังใหญ่ ก็ดูดีนะมี texture เป็นรอยเปื้อนรอยอะไรแต่ก็ดูดีเหมือนกันนะตรงนี้มันดูเนียนเหมือนคัมภีร์จริงๆเลยนะทุกคนเห็นไหมเหมือนแบบพับอยู่อะ texture สำหรับตรงนี้นะก็สวยดีนะชิ้นต่อไปเลยเนาะ ก็ชื่นชมนะแพ็คได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับค่ายนี้ผมแกะมาไม่เคยเจอปัญหาอะไรที่ร้ายแรงหักหรืออะไรเนาะ อันนี้น่าจะอยู่ตรงไหล่ เบามากนี้น่าจะเป็นพลาสติกธรรมดานะทุกคนคิดว่าเป็นอย่างนั้นต่อไปเป็นตรงนี้น่าจะเป็นช่วงเอวก็มี texture รอยแตกก็ถือว่าทำได้ดีนะถ้าแบบออกแรงหน่อยหักแน่นอนเพราะมันค่อนข้างเปราะบางมากเลยนะทุกคนโอเคต่อไปสำหรับผมว่าเป็นไฮไลท์เลยนะที่ผมตัดสินใจ pre-order รุ่นที่1ฮาชิรามะตัวนี้เลยนะครับก็ตัวนี้เขาเหน็บโฟมไปด้วยเห็นไหม ปึ๊บ พอตรงนี้มันแหลมเนาะมันหักง่ายนะ น่าถือว่าทำได้ดีเลยนะทุกคนเท่าที่ดูจาก First Impression สำหรับยังไม่ได้ประกอบนะครับก็สวยดีนะค่อนข้างตรงปกกับแบบที่ออกมาเนาะ เดี๋ยวเราลองประกอบกันเลยนะครับโอเคอันนี้คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะมีตัวคัมภีร์ภาพ artwork แล้วก็หัวของฮาชิรามะแล้วก็ชุดเกราะเนาะมีตรงช่วงไหล่2อันแล้วก็ช่วงเอว2อันนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยครับเป็นฐานนะครับก็ run number ตามนี้ นี่ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยเนาะ ก็อันนี้ถ้าแบบตามเดิมๆเลยนะมันไม่น่าจะยากอะไรก็แค่มันจะมีตรงนี้จอยไว้ให้เสียบนะครับก็เสียบเข้าไปได้เลย ก็หมุนหาองศานิดนึงนะครับ มันจะพอดีอะ แล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่สังเกตดูดีมันจะมีตำหนิตรงนี้เห็นปะ มีรอยเยอะมาก มันไม่มีปัญหาครับแค่ใส่ ตัวคัมภีร์เซนนี้เข้าไปนะครับก็จบแล้วนี่ บังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราก็เริ่มจากตัว ช่วงเอวเลยนะครับมันมองไม่ออกแน่นอนว่าอันไหนอยู่ซ้ายอันไหนอยู่ขวานะมันไม่ได้มีบอกอะไรนะก็ลองเสียบดู ถ้าเสียบไม่ได้ก็เปลี่ยนฝั่งนะครับอันนี้น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเอานี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ถูกปะวะ นี่แค่นี้ครับเสียบง่ายๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันไม่ได้แบบมีชิ้นส่วนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็ใส่เข้าไป จอยปุ๊บ เรียบร้อยครับอยู่แล้ว แล้วก็ตรงช่วงไหล่ นี่ครับมีจอยอยู่แล้วก็มีรูตรงนี้ ก็เสียบเข้าไปได้เลย ใช่ปะวะ ดูฝั่งนี้ ถูกแล้วนะครับ อย่าฝืนนะครับเวลาเล่นงาน Resin งานปั้นก็ถ้าเสียบไม่เข้าก็คือมันไม่ใช่นะผิดฝั่งนะครับ นี่มันจะเสียบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย ฟึบเสร็จแล้วแล้วก็ ตรงนี้เป็นหัวนะ ก็อันตรายอยู่จุดเนี้ยที่คิดว่าน่าจะอันตรายนะมันจะหักง่าย นี่แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ มีเหล็กดูดมี magnet ด้วยนะ ตัวก่อนๆถ้าจะเป็นพวกนารูโตะหรือว่าอะไรนารูโตะมีหัวแยกว่านารูโตะหรืออะไรพวกนี้ไม่มี magnet นะอันนี้คือเขา ปรับปรุงแก้ไขมาอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็ใบอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีอะไรเลยก็เป็น artwork ธรรมดาอย่างที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปนะครับ แล้วก็อันนี้ปกตินะครับงาน Resin เขาจะเอามาวางกับพวกการ์ดนะครับอย่างที่ช่องยูทูบเบอร์ฝรั่งเขาทำกันก็มีนี่ เป็นใบ Hashirama เป็นแบบ1จุดนะเป็นแค่ระดับ rare ธรรมดานะครับ ฟอนต์ทองนิดนึงนะก็เอามายืนคู่กัน กับงาน Resin ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ จากที่ประกอบทั้งการแพ็คของเขาก็แพ็คได้ดีนะครับผมชอบมากๆเลยก็คือตัวหน้า1ตัวหน้าแล้วก็ texture ของพวก ตระกูลเซนจูเนาะแล้วก็ compose ที่มันเรียบมากๆเลยไม่ได้เกะกะอะไรเนาะฐานเนี่ยดีขึ้นในทุกๆตัวเลยนะหลังๆทำออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ชอบมากเลยมันเป็นแบบมันดูเหมือนผีจริงๆอ่ะดูดิตัวนี้ก็ผมก็ให้คะแนน9คะแนนเต็ม10นะครับไม่รู้จะติตรงไหนจริงๆนะ ถ้าจะติก็คือมันมีรอยสีตรงนี้เกินนิดนึง ไม่รู้ถ่ายจะเห็นปะเห็นปะสีมัน เห็นสีเขียวๆปะเลยมันนิดนึงตรงจอน่ะนิดเดียวอ่ะนั่นแหละแค่นั้นตรงจุดอื่นไม่ได้เห็นไม่รู้จะติยังไงถ้าคือติก็จุดนี้นะครับแล้วก็ติอีกจุดนึงไม่มี page number มาให้ที่แบบงานเรซินหลังๆมันควรจะมีมาได้แล้วนะแต่ก็ช่างมันเถอะ ก็หักคะแนนไปก็ได้9เต็ม10นะครับก็ประมาณนี้ครับฝากเลยก็คือมีกลุ่มการ์ดอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไปเข้ากันได้นะผมมีลิงก์ไว้ใน description ของวิดีโอนะเนี่ยจะมีพูดถึงการ์ดพวกนี้เรื่อยๆนะครับอาจจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าเรื่องการ์ดเรื่องอะไรพวกนี้ค่อนข้างน้อยมากนะครับในบ้านเรานะครับการ์ดของแท้ของญี่ปุ่นเนาะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับก็เอามาแชร์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ น่าจะเป็นคะแนนที่ผมให้เยอะที่สุดสำหรับงานเรซินที่ผมเคยรีวิวมาเลยเนาะมันสวยมากเลยทุกคนมันตรงปกมากเลยอะไม่รู้จะติตรงไหนเลยรอยแตกรอยอะไรของชุดของ Hashirama ด้วย compose ที่มันเรียบมันเลยแบบผมว่ามันเลยสวยแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมเหมือนแบบรอยผมของเขาไว้ผมยาวใช่ไหมมันดูมี volume ดูมีอะไรแบบนั้นน่ะมัน
ผมอยู่วอรุ่มเหรอ
ผมเขายาวไงเหมือนลมพัดอะประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นที่1นะครับสวยไหมครับทุกคนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอนาคตจริงๆตอนนี้มี เพนมารอแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ pre-order ไป จริง ๆ แล้วเป็นตัวที่ pre-order ตัวแรกน่าจะเป็นตัวฮาชิมะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 คือเพนที่เป็นคน pre-order จริงๆนะ ก่อนหน้านั้นที่เป็นพวกมินาโตะ นารุโตะ คาคาชิ และมาดาระอันนั้นคือซื้อจากคนอื่นล้วนๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับสำหรับผมถ้าใครตัดสินใจอยู่เห็นมีคนขายแล้วแบบเอ๊ะราคามันบวกไปนิดนึงนะครับสำหรับผมถ้าบวกไปนิดนึงถ้าชอบฮาชิรามะจริงๆ ควรมีเก็บนะครับสำหรับผมนะที่เห็นมาเห็นงาน Resin มาเยอะเหมือนกัน ผมว่าตัวนี้เป็นหน้าที่สวยมากเลยสำหรับสัมภเวสีคืนชีพของฮาชิรามะรุ่นที่1นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนอย่าลืมนะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีคลิปต่อๆไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีเอามายืนคู่กันกับมาดาระให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดู แล้วก็มีภาพมีอะไรก็เดี๋ยวไปลงในเพจ Facebook นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ